การเอาคลิปจีนมาโพสต์มันส่งผลต่อการรีวิวสินค้าของช่อง ก็คลิปจีนมันเป็นคลิปซ้ำมันเป็นคลิปของคนอื่นนะครับ ส่งผลยังไงต่อการรีวิวสินค้า ก็คือถ้ามันมีคนอัปโหลดคลิปอันนั้นไปแล้วเนี่ยครับก็มีโอกาสที่ TikTok จะมองว่าคลิปนี้เป็นคลิปซ้ำแล้วก็จะลดการเข้าถึงครับ ซึ่ง TikTok เขาก็ระบุเองนะครับว่าเขาก็จะไล่แบนนะครับช่องที่ไปเอาคลิปคนอื่นมานะครับ แต่ที่เขาซีเรียสมากๆเลยก็คือของคนไทยด้วยกันนี่แหละครับ ก็คือไลฟ์ของคนไทยด้วยกันนะครับคลิปของคนไทยด้วยกันเนี่ยนะครับที่เขาซีเรียสเนาะแต่คลิปจีนเนี่ยนะครับก็ยังมีเห็นทำยังมีโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าคลิปจีนมันมีใหม่ๆมาไงก็ทำให้ระบบไม่รู้ว่าคลิปนี้เคยอยู่ในระบบแล้วอะไรเงี้ยก็เขาก็ไม่ว่าอะไรเนาะก็มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Metadata นะครับคือทุกอย่างเนี่ยมันจะมี Digital Footprint นะครับมันจะบอกหมดเลยว่าไฟล์นี้นะครับถ่ายจากอะไรมาจากไหนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งถ้าใครที่ทำคลิปจีนเนาะเอามาจากต่างประเทศอ่ะมันก็รู้หมดอ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยทางแก้ก็คือเราต้อง Import เข้าไปที่เครื่องมือตัดแต่งอีกเครื่องนึงเนาะเสร็จแล้วก็ตัดยำให้เรียบร้อยแล้วก็ Export ออกมานะครับอาจจะต้องใส่เสียงพูดภาษาไทยใส่ข้อความภาษาไทยอะไรเงี้ยนะครับคือเมื่อตอนแบบ 5-6 ปีก่อนเนาะผมเริ่มทำ e-commerce ผมก็เอาคลิปจาก Taobao มายิง ad เพื่อขายของแล้วก็นำเข้าจากสินค้าจากจีนมาทำนะครับ